ไปโอ้โห ไม่คุ้มได้ไงอ่ะรถโอ้โหมองไกลก็รู้ว่าของแต่งขนาดนี้
เก้าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เที่ยว
เราตายเลยอ่ะ
กลัว
น่ากลัว คุ้มไหมคันนี้คุ้มไหม
เป็นรถรุ่นเดียวเลยที่ว่าข้าข้ากลัวมากแล้วก็ข้าก็ไม่ค่อยค่าขี่แรง
โอ้โหมัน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 กระชากเลยเมื่อกี้เนาะ
ไม่ใช่ต้องต้องทำต้องทำตาต้องทำความเข้าใจกันก่อนต้อง
เออ
ความความแบบว่า สมดุลมันต้องเอาไงต้องขี่บ่อยๆอ่ะ
เออ
เออต้องทำความเข้าใจกับมันก่อนไม่งั้น
จะได้เคยชินกับมันหน่อย
ไม่งั้นมีโอกาสไปวัน
<laughs> ไปวันเลยอ่ะ
ไม่ลงคลองข้างทางก็ล้อปัด
โอ้โห มันกระโดดเนาะเมื่อกี้แบบปล่อยขาดูรู้เลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆมีตังค์แสนกว่าบาทเพื่อนๆหารถหนึ่งคันเพื่อนๆคิดว่าคุ้มไม่ไม่คุ้มแต่ถ้าเพื่อนๆชอบดูคติเพื่อนๆมาคันนี้เลย Hypermotard นะครับเพื่อนๆ
แนะนำเลย
คันนี้คุ้มอะไรบ้างคันนี้คุ้มคือท่อ Akarpovic แท้โช้คหลัง
โอ้โห
Ohlins แท้กันสะบัด HyperPro แท้
ไป
แค่สามอย่างสามอย่างสามแท้
พาไปเพื่อนไปดู เท่าไหร่เขาแล้ว โอ้โหของแต่ง
ดูนี่ก็จะมีชิวมีกาดหม้อนงหม้อน้ำเอ็ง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 คอมดิ
เออ อืม
เพื่อนๆคนไหนที่สูงร้อยต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบบอกเลยอย่าซื้อผมไม่ขาย
อืมอืม
ก็ขายไปเพื่อนๆก็ไปตาย นี่ครับสเตอร์ด้วยเป็นไง
คุ้มไม่คุ้ม กันสะบัด
คาร์บงคาร์บอน
หอม อือหือ
กันสะบัด รถโคตรดีรถเหมือนมือหนึ่ง
นี่ โอ้โห
เป็นไงแจไม่ดอกเดียวสองดอกเลยนู่นดอกหนึ่ง
นี่ เออ
นี่
ได้อยู่ในเก๊ะ
โหดไฟสปอตลงสปอตไลท์เป็นไง บอกเลยใครไม่เก่าจริงยา
อย่า
แล้วตัวนี้เป็นตัวตัวเฟรมเป็นเขาเรียกว่าตัวเฟรมเฟรมแดง
เออ
ตัวใหม่ถ้าเป็นตัวเก่าเป็นเฟรมเทา
ไอ้
เป็นไงโหดปะล่ะ
โคตรโหดเลย ของแต่งก็คุ้มแล้วอะคันนี้ในราคา แสนกว่าบาทอะเพื่อน
ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรอย่าอย่าไม่แนะนำเพราะผมร้อยเจ็ดห้า
ๆไม่แนะนำ
เราจะห้ายังกลัวอะไรคิดดูดิ อย่าผมไม่จะสักแต่ว่าจะขายนะจริงๆ เขาจะหาว่าโม้
โอ้โหเพื่อน
เอ็งรู้ว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่
ที่ว่าคุ้มไม่คุ้มอ่ะ
อ่า
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โหราคาไม่ข้ามสองแสนด้วย
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนคุ้มปะล่ะ
ได้ดูคติ
แค่เนี่ยค่าสามอย่างพอ
อืม
HyperPro สนบัตรท่ออาคาแท้โช้คหลัง
ก็
Ohlins
คุ้มแล้วโอ้โห
แล้วก็ราคารถแค่นี้หรือสภาพแบบนี้เพื่อนๆนะ
อืม หาไม่ได้แล้ว
เพื่อนๆคนไหนสนใจบอกเลยนะว่าเพื่อนๆจะจัดไฟแนนซ์จะสดอะไรก็โทรเพื่อนเพื่อนผมบอกเลยมันมันไม่มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเว้ยที่เราจะเอารถอะไรแบบนี้มาขายอะเบิร์ด
อืม ใช่
มันต้องของจริง
อืม
เราเราก็ของจริงอยู่แล้วเพื่อนบอกว่าพี่แจ็คพี่แจ็คของจริงอยู่แล้ว
ของจริง
จริงมันต้องจริงให้ตลอด
ใช่
ไม่ใช่แบบจริงแค่แบบแป๊บเดียวเราจะมาไปว่ามาเป็นของปลอม
ใช่ อ่า
เนี่ยของจริงเปล่า ผมของจริงแล้วแต่เพื่อนเราของจริงหรือเปล่าแต่เพื่อนคนไหนไม่มีตังค์เพื่อนก็รอดูไปก่อนถ้าเพื่อนมีตังค์สนใจคันนี้บอกเลยห้ามห้ามพลาดให้เบิร์ดบอกเบอร์
ศูนย์แปดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์หกสี่
ผม Sax วัยรุ่นทำกินและเบิร์ดวัยรุ่นทำกินวันนี้ลาไปก่อนวันนี้จัดให้เพื่อนสามคลิปเราดีครับ
วัยรุ่นทำกิน อย่า